ข้ามฟากข้ามฟากครับ
ไอ้พุ่นมึงกระเทิบมองใดอ่อน อันต่อ
ข้ามฟาก
เล่าเล่านี่เรา
โอ้มึงกระเทิบไปตังเงาะ
แน่
อ๋อมันคืออันนี้
แม่เบิ่งหัวเรือ
น้ำฝน เออ
เอ้ย
หมวกก็ว่าใส่มานำ
หมวกก็ว่าใส่มานำ
ปิ้งยังวะ
อย่าเต้น
ตัวใหญ่นี่
วิ่งแล้วบ่บีม
แล้ว
ฮะ วิ่งว่ะ
อ๋อนี่
แม่น้ำมูลแสนกว้างใหญ่
ใส่หัวมันบ่ฮ้อน
มันเริ่มหอนแล้วเด้
ค่อยหมดค่อยหมดอุ้นหอน
โอ้
โอ้ ดีบ่ดิ
เบิ่งบรรยากาศเอาครับ
อันนี้ฮอดบ้านเลยมันย่างมันย่าง
บรรยากาศดีมาก
จะไปไหน
สิไปอัน
กับบ้าน
ฮ้อนๆนี่โดดน้ำตามเลยครับ
ยังก่อนมองว่า มันสิเย็น
โคตรเย็น ว้าว
แม่มันได้คิดต้มมาให้แล้ว
แรงว่าน้ำเสียวใส่หัวเสือน้ำมูลมาลุง
แมน
แม่นบ่
แมน
ดูได้ดา
ใส่น้ำมันนี่ผักพริกน้ำไว้พักน้ำให้มันใส่น้ำตัวนี้
ของดีนาที่น้ำนี่ล่ะ
แมน
เพราะน้ำเขียวเขียว
เออ
ใส่โอ่งมันสีเขียว
ไปหอด ของหมดซ้ำเลยว่าติ
วันหนังเขียวๆอะ
เขาขุดคลองสูบไปได้เด้นี่ถ้าสิเฮ็ดเนาะนะบ่าว
อืม
เฮ็ดคลองสูบแหม
ใส่ เฮ็ดหน้าปังงามจะแถวนาดอนน้ำมัน
แถวแถว
เพราะแต่สูบขึ้นโน่น
แม่นแล้ว
แถวปัจจัยมันนมเนี่ย
ผู้ลอยนี่ปล่อยเลยเนาะนะบ่าวผาแดงเนาะจับระดับไปฮอดทงบ้านเฮาเลยเนาะ
เออ อืม
ถ้าสิเฮ็ดได้เบิดเนาะนะบ่าว
แม่น
จ้างยามจ้างเวรจ้างเขามาดูแลติ
คือคลองมันอยู่บนทางนี่ก็เฮ็ดไว้ทีมเลยบัดบ่ได้
บ่มีคนดูแลมันถิ่มเลย
ใช้ประโยชน์เลย ตัวบ้านนั้นของเขาใช้ประโยชน์อยู่อัน
บ้านนี้
บ้านอิหยังอะ
ก็
บ้านแสนแก้วน่ะแหม
เหตุผลเป็นหยังคือถิ่มข้อยฮู้เดะบ่สามัคคี
อืมแม่นอยู่ดอก
แบบว่าบ่ช่วยกันอนุรักษ์บ่ช่วยกันดูแลซ่อมแซมน่ะแหม
อืม
ถ้าแต่ใช้อย่างเดียวเขาบอกกับบ่เฮ็ดนำเขา ว่าเจ้าของคักน่ะแหมเขาบอกให้ลอกคลองลอกหยังกะบ่สนใจน่ะแหมแล้วแต่มันสิตื้นเขินกะแล้วแต่น่ะแหม
อืม
เออ ทางบ้านข้อยเป็นหยังฮอดมือลอกเขาไปลอกเนาะนี่ห้าม
มันมีประโดดอยู่อาจารย์
มีแหละเนาะ
มันยังกล้าหนำ
เออกาน้ำ ยิ่งให้แน่
ปั้นเอาปืนมาหน่อย
ได้ดิมกันอ่ะ
นี่
นั่น
นกกานะ
ทายทำนะ
เออหาอยู่มุมนี่หาอยู่หมอนี่เพราะมันสิสอนนี่ต้นเดียว
เลิกไหมเนี่ยตรงนี้
เลิกแล้วเนาะ
หาอยู่แถวฟัง
นกกาน้ำพี่น้อง
เย็นจนเนาะ
ยันวันนี้แลนๆอยู่ดีเฮ็ด เลิกได้แทนนี่
นี่มาเป็นไอ้สวกเป็นตาดำบ่ดิม
ไปแล้วครับ
โรคขาว
โอ้
น้องยก
ทะเลน้ำมูล
นี่มันถือดีอยู่ใส่ มันมาก่อนคำพอดี
อย่าเอาขาลง
มีอีกลำหนึ่งครับมาสองลำครับพี่น้องมื้อนี้
มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำเพิ่นว่า
มีมาสองลำ
แม่นบ่ ที่เวิร์เคยได้ยินบ่
8 คน
สุภาษิตแหม
เห็นบ่มีเห็นบ่นี่ดำๆแม่แม่ลงมาหอดตอน
นะ
มันน้ำบกเลยแต่มันเลิกเลยเห็นแต่ว่ามันอยู่ดี
ห้ามลงเด้อแถวนี้เด้อ เลิกเด้อ
แค่นี้เลิกบ่
เออ
เลิกแต่ว่าพยายามนะสอนเอาอยู่ตรง
บอกคนสอนได้อยู่แต่หมายถึงสิเหวอแหม
เออ
เออ
ลงบ่ได้เพียงพอ
หาบ่ได้ดอกมันหนาโพด
เห็นบ่ดำมันเลิกแต่ว่านี่แหละ
ดูจีบอ่ะ
ผู้อื่นลงได้อยู่แต่สิเหวอห้ามลง
เขาขอมันฟังให้โตขอมันฟังให้พยายามลง
เพราะว่าบ่ฮู้หม้องเลิกหม้องตื้น มันเป็นบวกเป็นนั้นแถวนี้
มันเป็นบัวกันนะนี่มองน้ำดินก็เลิกเอาคันอยู่แถวขัง พอดีอันนั้นเอาอัน
ไป
พอดีนะเขาอันเอาบักกี้ไปซุบคุมไว้
ไปปวดขี้ปวดเหี่ยวเด้อ
เอาลองน้ำแล้วดิม
ห้องน้ำธรรมชาติ
ฮอดห้องน้ำแล้วเด้อ
บ่ลงเลยดินเลิกก็ได้
บ่ได้อันนั้นลำโพงมีไม้นำเนาะ
เออ
ห้องน้ำธรรมชาติ
พอดีบักกี้ได้เขาห่มพอดี
เบื้องบักหอยอ่ะเสียบเต็มเลยนะ
เลิกกัน
บักหอย
น้ำใสครับน้ำใส
เลิกค่ะ บ่ลงได้ดินเลิกก็ได้
บักหอยเป็นแต่เสียบอยู่
นั่งในทุ่งเรือค่ะ
เอาปลาลงน้ำไปเออปลาลงน้ำ
แต่ว่า
ไปมาเบิ่งนะ
เขายางว่าเทแล้วเขาบ่ได้เขาต้องให้
ตัวนี้ปลาบ่
ได้ ยางมาได้
อันนี้ปลาครับอันนี้
เลิกได้หนึ่ง
โอ้ยบ่เลิก
ปลาครับผลงานปลา
ห่าน
เราลงไปได้ดี
เรื่องห่าน นี่หนึ่ง
เอาเสือกมาผูกมันใหม่มันลงอยู่นะ
มีแตะพูสูงสูง
แล้วกุ้งมาเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวอยู่บ่สั่นไอ้โซ่ยังบ่เลย
อ๋อบอกมันเป็นบวกมันเป็นลุง
ก่อนเอากุ้งมาเบิ่งนะ
แต่ว่าสิเหวออย่าลงสิเหวอบ่ฮู้หมองมันเลิก
กุ้งครับ
ลุงยันเรามาดูดูเรา
ผลงานรวม
กุ้งตัวใหญ่
ฮู้
ผลงานรวม
กว่าตัวนั้น
ไอ้มันสอนเราฟังแต่ยังไม่ไปฝุ่น
สะออนกุ้งตัวใหญ่ครับ
ตัวมันบ่หูมองมันเป็นบุ้งมอง มันเป็นผงมันเป็นเบิกเป็นตุ
แม่
โซ่สอนเราฟัง มันเป็นบัวจ้ะ
โอ้ย
เป็นบุ้งเป็นบ่อ
เมนูใดดีครับ
ปีนั่นล่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเด้อปล่อยเด้ออย่าจับ
นี่มาเห็นเขา นี่มาเห็นเพื่อนเขาขวมแล้วปี
เดี๋ยวสิเอาไปนั่นหาคนสอนก่อน
ผมหนีกลางละ
ก็อยู่หมองน้องเขานั่นตึ
อ่ะไป
เฮ้ยจำเดี๋ยวก่อน กุ้งตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่ มาไปโต มากาดที่แบบด้วยก่อยกุ้งเด็ดเป็นนะ ใหญ่
แดงก็ไม่ไง
ย่างไปถ้าแม่นมันเลิกกะหลอดถอยจังซี่แหม
แผนกสอนครับ
ถ้ามันเลิกกะถอยพ่อเออ นั่นล่ะมันก็เลิกมันก็จังซั่นล่ะเลิก
ถอยบ่ทัน
เอา
เพียงคอ
เออ
ไว้ว่าท่านละอันไม่มันเขาอยู่แล้วก็
เป็น
ถอยบ่ทัน
ไอ้ว่าอยู่ลงไป
แต่คนบ่เป็นสิหาลงน้ำบ่
ไม่มันหลากแล้วก็เลย
โอ้แม่งเดียว
แต่กุ้งไม่แต่กุ้งไง
จุ่มแมงมาอยู่บ้านแล้วสิพาดิเอา
หูไป
โอ้กุ้ง
เจ็บ
เพราะแต่
เต้นจุด
มันเลิกเฮาก็ถอยเนาะ
เบอร์
กิบเลยถึงกัน
มันโศกมันโหนมันสอนยัง
มีกุ้งป่ะ เอาไปเทเลย
อยู่หั่นละอยู่หั่นละเดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งกันครับ
เขาป้าแล้ว
พ่อใหญ่พา
รอบนี้เป็นจังได
เขาป้าแล้วข้างหลังเขาป้าแล้วเรียบ
ฮู้ว่ามันเลิกเฮาก็ถอยสิเป็นหยัง
รอบนี้เป็นจังไดหมานบ่
นางเหงาอยู่เลยต้อง
พี่น้อง
บ่หลายเลย ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปท่วมหัวเลย
ผู้ใด ผู้ใดกุ้งหลายอยู่ตัวนั้น
จ้า อยู่หั่นละอยู่หั่นละเดี๋ยวพ่อใหญ่อยู่หั่นละเดี๋ยวพ่อใหญ่เอาเฮือไป
มีอยู่นั่น มีอยู่มีอยู่
เธอเบิ่งหัวเรือ
เอามาขึ้นมา
มันสิมีบ่ล่ะ
มี มี
เออ
เอา
เบรกเบรกแก๊บงานไหม
เดียมเดียมงานไหมเดียม
อุ้มมาได้อุ้มไปคือต้องลง
แต่มันเล็กๆครับนี่
เลือกกระถอย
บ่เลิกซ้ำ
เธอลอยน้ำเป็นบ่นี่
นี่บ่
วันนั้นก็ยังจะสอดอยู่แถวบุง
กันนี่
ถ้าคนบ่เป็นสิหาลงน้ำบ่
มึงนี่ก้าวลงไปถ่วมหัวเลย
เอาเลิก เอาเลิก
มันก็ว่างเนาะอยู่
นี่ก็ถ่วมหัวกันนี่ใส่ช้างเดือน
มันเป็นบุ
เออมันก็มีหม่องว่างหม่องน้ำโตนน้ำหยัง
ลูกมันปล่อยมันไปเบิ่งแต่ลูกมันบักหลายนะ
ลูกหน่อยเต็มเลยเนี่ย ลูกหน่อยลอยน้ำ
ไม่สูงไง
ตัวน้ำที่อันคือจังส่งไปแต่
ลูกหลาย เออโดดด้องดองเต็มเลย
น้ำห้องหลายอยู่
เอาอัน
ดูดิ
โอ้
ไอ้ขึ้นมันก็
เป็นใสๆอยู่นี่
โชว์ไปตรงสองไงมัน
มันเลิกมันเป็นหมองบ่
สองยังไง ให้เข้าไปล่ะ
นี่
หลาย
อันลุงหมูลุงแปงแล้วว่าเรามาอยู่บ้านแล้วสิซื้อเรืออีหยังอยู่ในทะเลเขาขับไหม
เจ็ตสกี
เออแล้วสิซื้อบางทีก็ดี
เออซื้อได้แล้วปลาตุกตาผู้อื่นเงิน
เอามองมัดไว้ข้างหางเจตกี้ไหม
เออ
แล้วดึงไว้เลยแล้ว
แมนเยอะ
น้ำสองหัว
ของเบิด
มาเท
อยู่บ้านได้แล้ววะลุง
ของ
มาเทให้เบิ่งแหน่
ของเต้าใหม่อย่างลางเบิด
เทให้เบิ่งนี่
บอกเลยเด็กขี่
น้ำเล็กได้ข้างหลัง
ฟังนี่กับฟังนั้นสิเป็นจังได
อันมาจะสอนได้หอดมุมนั่นเนาะมันเป็นยังไงบ่
บ่ฮอด
รวยแล้วซื้อของหลินดินไร
โอ้บ่ว่า
มันทำนั่นนะ
เลิกสอนเนี่ย
ว่าต้องหามันเลิกแค่นี้ให้เพิ่นเรียนสอน มันต้องใช้แล้วก็ดึงดอก
มุด
วิธีการครับมาเบิ่ง
นึกว่าอีหยัง
ใส่ตัวนี้ได้อยู่บ่
พ่อไปสอนอยู่ตอนข้างในไปสอน
ตัวนี้ได้บ่ ได้อยู่บ่บังหัน
บ่เป็นไร มันอันนั้นเลิกมันถอยบ่ค่อยเป็น
หมกหนึ่ง
พักเปื่อยบ่มีเลิกซื้อ
มันถ้าเปื่อยไปใส่มันนั่นจะสอนถึงจะ
บ่จะพี่บ่มี
บ่มีเลย
แง่นั่นบ่ มันนั้นจะสอนตังร่มสอน
ไว้น้ำ
กูนี่
แม่นมองหันดำๆมันนั่นบ่นั่น
หืม น้ำเล็ก มันก็สิมีแนวบางหันก็น้ำบางหันนะ กับบางหันก็มีกุ้งอยู่
อ่ะเธอลงไปลอยเล่นซื่อๆนี่
แล้วเปิด
แล้วก็เย็นดี
คำๆก็รอมองนี่จะ
ฮอด
เฮาที่ฮ้อน
สอน
เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว
ความหัวมันแล้ว
มาเอาขึ้นมา
ยืนยออยู่ได้ดิ
ขึ้นมาโชว์
ถ้าอยู่เต็ม
เนี่ย
เอาอย่างก่อน
เต็มเต็ม
ก้าวอยู่บ่ได้แล้ว
อืมลอยน้ำเล่นนะ เหงาเนาะ
มันน้ำยาว
My God
มันจะลูกอะ
ลูกมันเต็มเลยเธอ
เอาลูกมันลงไป
ในเฮือนลุงยันบ่ได้ปลูกว่ะ
บ่ได้
ฮะลอยไปใส่
ของแม่มันไหลไปเลยฮะยาดอกเข้าป่าล่ะ อยู่ละบัดนี้
ตกปลาแล้ว
อยู่ละ
เอาจะลอยตั้ง
เอาที่
โอ้ยมาแก
แล้วก็ง่ายมั้ง
ยังให้ไปย้องพายเรือ
โอ้ย
บ่
วน
ไปไสแล้วเว้ย
เอา
ให้กับปลาให้ให้เรือกับปลาให้
จับเด็ดป่า
อย่า
แล้ววนดูกลางหัวนะ เอ้าเมื่อนั้นพายไปหอใจเอิ้นลงมาจะมาข่อยได้มาข่อย
อืม
แม่ไปบ่
พายเรือกับปลาให้
ไปหยัง
เรือมันไปตั้ง
มึงเหงาว่าลบบ่
มึงเหงากับสอนกุ้งอยู่ เป็นคนสอนกุ้งว่าเรือ
เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ขอมาพี่
นี่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาขี้เหงื่อจังหน่อยก่อน
เอารถออกบ่
หนึ่งเข่าทาแน่ว่า
หนึ่งเข่าทาแน่
เจ้าฟังที่ยังส่งสื่อดี
เออ จังก็รถมาสอน
เข่าทาแน่ พูดครับ ได้อยู่ครับพี่น้อง
สีมาแล้ว ข้าวเก่า
ข้าวเก่า เฮ็ดเหล้า
สีเป็นผิด เป็นข้าวเก่า
มาเบิ่งโตเนี่ย เบิ่งหน้าตาเนี่ย
ก่อน
มาที่
เห็นอยู่ดอก
กินข้าวเหนียว
บ่ปานใด
แต่ละบาทครับ
แต่ว่าตัวใหญ่เด้
มันมาถือยามค่ำ
ได้อยู่
ถือ มันค่ำถือหลาย
แรงถือหลาย
คลิปต่อไปครับ
มันบ้านเขาห่างทำมาถือดี เรื่องบ่ปานใด
เรื่องเดียวมันบรรทุกคนมาเลยนั่น